สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทันคุณเรนเจอร์นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับผม วันนี้นะครับก็ผมก็ได้ไปรับหีบอุปกรณ์ฮาโลวีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ไปรับมาตอนเมื่อเช้านี้นะครับผมแต่คลิปที่ผมอัดคือผมอัดไว้ตอนประมาณทุ่มครึ่งนะทุ่มครึ่งนะครับผมเพราะว่าคือแบบ ตอนเช้าคือผมอยู่ที่โรงเรียนเนาะคือมันไม่สะดวกอัดคลิปนะครับผมแล้วก็ตอน อยู่โรงเรียนผมก็ค่อนข้างยุ่งนะครับ ผมก็เลยมาอัดเอาตอนเย็นนี่แหละครับผม แต่ว่าก่อนที่ผมจะไปเปิดกล่องเกียร์ฮาโลวีนนะครับผมเดี๋ยวผมขอมาปั่นกระดานกบกันก่อนนะครับ นี่นะครับผมก็เพิ่งรีเจอเมื่อวานเลยนะครับผม ก็นานๆทีนะครับ ก็จะรีเจอกระดานสวยๆแบบนี้นะครับ ผมว่าน่าจะได้เหมากระดานนะครับเนี่ย โอเคครับ ดูทรงผมว่าได้เหมากระดานแน่นอน เฮ้ยกบดำ3ตัวออกเลยครับ โอเคมาจริงๆผมจะรีอีกเลยก็ได้นะครับเนี่ย แต่ว่าคือเหลือกบดำตัวเดียวแล้วแร่ม่วงผมมีเยอะเนาะผมก็ใช้ไปเถอะครับ มารีอีกรอบหนึ่ง โอเค กระดานนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะข้ามไปนะครับผม โอเคเลยครับผมมาได้เวลาเปิดกล่องเกียร์แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดด้วยสูตรไม่ลับของผมนะครับผม ก็เป็นสูตรที่รอให้กล่องมันเรืองแสงครบ3ครั้งแล้วเปิดนะครับผม เห็นเขาบอกว่าเป็นสูตรที่แบบโอกาสได้ชุดคือแบบสูงมากนะครับ สูตรนี้ ซึ่งผมก็เคยลองเปิดแล้วครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ แล้วก็มันก็ออกจริงๆนะครับ เดี๋ยวปีนี้มันจะออกให้ผมหรือเปล่าครับเนี่ย มาลุ้นกันเลยครับผม มา เรืองแสง1ครั้ง เรืองแสง2ครั้งนะครับผม เรืองแสงครั้งที่3กดเปิดครับ รู้เรื่องครับทุกคนคาถาแมวดำ แหมมันก็แล้วแต่ดวงนั่นแหละครับทุกคน ก็คือแบบโอ้ คือแบบโอ้แต่ว่าคือแบบผมทำเพราะว่าคือแบบปีที่แล้วคือผมเคยทำแล้วแบบโอกาสมันผมเคยได้นะครับ คือแบบชิ้นนี้คือแบบเกลือจัดๆเลยนะครับผม คือแบบค่อนข้างจะดวงซวยนะที่แบบได้คาถาแมวดำเนี่ย โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นคลิปเปิดกล่องเกียร์ฮาโลวีนสั้นๆนะครับผม แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องเกียร์ฮาโลวีน EP 2 ก็เดี๋ยวจะตามมาในเร็วๆนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ